ไม่ว่าจะดึกแค่ไหนเพียงแค่หนุ่มแว่นบอกว่าจะเข้ามาที่Racetec อ่างศิลาบางแสน ทางเราก็เปิดรอพ่อหนุ่มเขาขับ Accord G9 มาพร้อมกับอาการล้อเดิมเขินจัง อยากได้ลายไหนสีไหนเนี่ยเลือกได้เลยครับ มีให้เลือกเพียบจนหูตาแตก แต่ถ้ากลัวมีอาการล้อโล่งๆก็มีชุดเบรกพร้อมใส่ แต่ถ้ามองภาพไม่ออกเนี่ยก็เดี๋ยวเทียบกับตัวรถให้ดูหือล้อดำปั๊มเขียวยังเอาอะสุดหล่อเอายังไงดีนะ เอายังไงดี และสุดท้ายก็จบเป็นชุด Happy Wheels ชุดใหญ่ชุดโตชัยโยโฮฮิวเด Racetec อ่างศิลาบางแสนจัดให้ครับ เริ่มขั้นตอนแรกก็ทำการ wrap กันรอยเรียบร้อยพร้อมกับส่งยิ้มหวานเบาๆ ช่างโนกลับมาแล้ว ต่อด้วยการ setting โช้คอัพสตับแก้วพร้อมกับใส่แรงม้าเข้าไปที่ตัวโช้คโดยช่างบูมทรงดี และใช้เวลาเพียงไม่นานครับโช้คอัพคู่หน้าและคู่หลังเนี่ยก็ถูกติดตั้งเสร็จไปที่เรียบร้อย รวมถึงชุดแขนปรับ camber ด้านหลัง ตัวโช้คเลือกใช้เป็น Head Di Spec ปรับได้ 30 ระดับ feeling ขับขี่กระชับไม่ยัวโยน ส่วน detail ในการประกอบล้อเนี่ยยังคงใส่ใจเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นการใส่ยางให้ตรง mark จุบลมการเติมลมปอได้ค่าปอมาตรฐานรวมถึงการถ่วงยางให้ได้ balance มากที่สุดด้วยเครื่อง Hunter Smart Weight Pro มาตรฐานระดับสูงซุปเปอร์คาร์แต่Racetec ขอมาใช้ Accord ซะหน่อย ล้อเนี่ยเป็นโทนดำตะกั่วลายชัดทั่วก็จะเป็นสีดำครับ ตัวล้อเลือกใช้เป็น Wake VFX 04 สี V Black เป็นล้อ Flow Forming น้ำหนักเบาค่าย Wake Wheel โอบรัดด้วยยาง Bridgestone RE 004 235 40 R18 ยางดอกสปอร์ตนุ่มเงียบเข้าโค้งนี่คมกริบและก่อนใส่ล้อใหม่ทุกครั้งทางเราทำการเตรียมพื้นผิวดุมให้เรียบร้อย มาต่อขั้นตอนแก้อาการล้อโล่งๆกันดี